สนับสนุนโดย หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยบูรพา คุ้มปัญญาตะวันออกเพื่ออนาคตของแผ่นดิน เครื่องดื่ม เอ็ม Storm สดชื่นขั้นเทพ
สวัสดีครับ วันนี้ข่าวกีฬาเกาะกระแส Brexit นะครับ อังกฤษออกจากสหภาพยุโรปแน่นอนว่าจะกระทบกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ The Guardian สื่อของอังกฤษนะครับรายงานว่าพรีเมียร์ลีกมีนักเตะจากยุโรปถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนมาค้าแข้ง การออกจาก อี ยู ถ้ามีผลบังคับใช้จะทำให้นักเตะ สอง ใน สาม ขาดคุณสมบัติที่จะได้วีซ่ารวมถึง Work Permit ในการทำงานจากกระทรวงแรงงานอังกฤษ ซึ่งกฎเข้มงวดนะครับ นักเตะจากชาติที่มีอันดับ หนึ่งถึงสิบ ของฟีฟ่าในช่วง สอง ปีหลังสุด จะต้องลงสนามกับทีมชาติไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ของฟีฟ่าต้องไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ต้องไม่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าอยู่อันดับที่ สามสิบเอ็ดถึงห้าสิบ ของฟีฟ่าต้องลงให้ทีมชาติไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักเตะนับร้อยต้องเจอปัญหานะครับ ถ้าเกิดเป็นสหภาพยุโรปก็ไม่ต้องใช้ Work Permit เพราะว่าสามารถทำงานข้ามประเทศกันได้ในยุโรป โดย The Guardian สำรวจนะครับ มีนักเตะจากยุโรปเพียงแค่ ห้าสิบ รายที่มีคุณสมบัติตามที่กระทรวงแรงงานของอังกฤษกำหนด เพราะฉะนั้น ตอนนี้ทุกทีมจะมีนักเตะอย่างน้อยหนึ่งคนที่คุณสมบัติไม่ครบ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดาวดังทั้งนั้นนะครับ ดาวิด เดเคอาร์ อองโตนี่ มาร์กซิยาล มอร์แกน ชนายเดลิง อันเดเอเรล่าจะมีปัญหา แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีทั้งเคซุส นาบาส บาการี ซายา กาเอล คลิชชี่ มีปัญหา ไม่ใช่แค่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แต่ลีกรอง ลีกแชมเปี้ยนชิพ รวมถึงลีกวัน ลีกทู ก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันครับ ส่วนที่เพิ่งจบไปนะครับวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีสนาม สาม เกมแรก สาวไทยเราแพ้ญี่ปุ่นไป สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า แต่ยังมีพรุ่งนี้นะครับ เป็นเกมที่สอง เจอกับสาวรัสเซียเที่ยง สี่สิบห้า นาทีของไทย ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดครับ และวันนี้ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเป็นวันเกิดอแมนดาคาครบรอบ ยี่สิบหก ปีนะครับเนชั่นทีวีได้มีโอกาสไปพูดคุยกับเธอให้กำลังใจก่อนลุยศึกโอลิมปิกเกมเดือนสิงหาคมนี้ครับ กีฬา บี เอ็ม เอ็กซ์ หญิงคือของขวัญชิ้นใหญ่ของเธอ ช่วงนี้เธอกลับมาไทยเพื่อขอบคุณผู้สนับสนุน ก่อนกลับไปเก็บตัว สาม กรกฎาคมที่อเมริกาและแคนาดา ฝึกซ้อมกับโค้ชชาวฝรั่งเศสที่ต้องแก้ไขข้อผิดพลาดหลังตกรอบแรกในศึกชิงแชมป์โลก เป้าหมายของเธอคือเข้ารอบชิงชนะเลิศในโอลิมปิกให้ได้
ตอนที่แมนด้ารู้ว่าแมนด้าไปโอลิมปิกได้แมนด้าก็ปุ๊บเขาคอมก็ซื้อตั๋วเครื่องบินมาประเทศไทยจ้ะ
ทันทีเลย
ทันทีเลยแมนด้าก็สิเก็บตัวที่ประเทศสหรัฐจ้ะกับประเทศแคนาดาเพราะว่าโค้ชแมนด้าเป็นโค้ชมาจากฝรั่งเศส France ใช่ไหม ก็ เขาก็มีอีกนักกีฬาคนหนึ่งเป็นผู้ชายเป็นคนแคนาดา
อาหารอะไรที่อแมนด้ากินแล้วเติมพลังมากที่สุด
ก็ตอนที่แมนด้ากลับมาประเทศไทยแมนด้าก็ดีใจมากๆมากๆที่ได้กินแบบข้าวเหนียวจ้ะเพราะว่าอยู่อยู่อเมริกาก็มีอยู่จ้ะแม่ก็เฮ็ดให้อยู่แต่ว่าแม่บ่ได้เฮ็ดซุมื้อจ้ะ
หมอ บ่เห็นทุกมื้อ
<laughs> จ้ะ
อยู่นี่กินได้ทุกมื้อ
กินได้ทุกมื้อตอนไหนก็ได้เที่ยงคืนก็กินได้จ้ะได้กินอันตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
ใส่ปลาแดก <laughs> แต่ว่ากินหลายบ่ค่อยได้
ก็คือส้มตำปลาร้าตำบักหุ่งใส่ปลาแดก
จ้ะจ้ะ จ้ะแต่ว่ากินหลายบ่ค่อยได้เพราะว่าท้องสิเสียอีหลีจ้ะก็บ่ได้กินหลายก็
อ่า ครับ
ก็แม่ดาก็ดีใจแม่ดามากินอาหารไทยทุกอย่างจ้ะ I like a bamboo salad.
Bamboo salad
อ่าเออมาอะไรวะ
อ่าต้มไผ่ bamboo
ซุปหน่อไม้เหรอจ้ะจ้ะ
ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้อ๋อ ระหว่างที่อยู่ไทยคุณแม่และคุณแดงสุรางค์เปรมปรีในฐานะผู้จัดการพาเธอไปขอพรกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
คุณแดงพาไปวัดอมรินทร์
ๆครับ
แล้วก็ไปบูชาผ้าคลุมพระพุทธรูป
อ๋อ
แล้วก็ไป ใส่ตู้บริจาค
ครับทำบุญ
ทำบุญจ้ะปล่อยปลาบ้านแม่ก็พาไปวัดพระแก้ว
ครับ
จ้ะ เขามาทุกครั้งแม่ก็บอกถ้ามีเวลาไปวัดพระแก้วนะลูกเขาก็พยายามไปทุกครั้งนั่นแหละตอนแม่อยู่อเมริกาถ้าลูกออกไปแข่งไปแข่งไหนก็ช่างเดินทางไปไหนก็ช่าง
ครับ
แม่จะตื่นแต่เช้าจุดธูปเก้าดอกไหว้วอนเจ้าที่เจ้าทางวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ช่วยลูก
อ๋อ ครับ
ให้เดินทางปลอดภัยบอกว่าแม่ด้าเป็นคนดี
อืม
มีมานะมีความมั่นใจขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับลูก
อแมนด้าฝากบอกขอบคุณคนไทยและผู้สนับสนุนให้กำลังใจเธอสู้ศึกโอลิมปิกสิงหาคมนี้ ติดตามอแมนด้าได้ทาง Facebook
จ้าจ้า
Amanda Carr Fan Page
ใช่จ้าจ้าจ้า
ใช่ไหมฮะตามตรงตัวเลยภาษาอังกฤษ
จ้า Amanda Carr B M X จ้า
Amanda Carr บี เอ็ม เอ็กซ์ Fan Page
ใช่ จ้าจ้าจ้า My focus for the past eight years has been get to the Olympics, get to the Olympics. So now that I'm at the Olympics, my <laughs> next goal I'm trying to figure out is what is my goal at the Olympics.
Right.
And then after that, I think I'll start figuring out what I want to do afterwards. Um, I just wanted to thank everyone. I have a lot of sponsors who have supported me, you know, whether I've won or lost, and I think it's most important to have the support even when you're losing. Um, and I just want to say thank you to Thai Cycling for giving me this opportunity, and thank you to Nat for helping get the points that really qualify Thailand to the Olympics. And, um, you know, just thank you to everyone who's always been cheering me on. And I just ask that you don't just cheer me on, but cheer every single one of us that gets to go to the Olympics for Thailand.
Cheer on!
จ้ะ
Games on! Go Olympics! สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ กำลังใจเต็มเปี่ยมและรอยยิ้มนี้สร้างความสุขให้กับคนรอบข้างสำหรับอแมนด้าคาร์นะครับและต้องขอพูดหน่อยหนึ่งว่าคนที่สนับสนุนอแมนด้าและช่วยเธอโดยเฉพาะการหาสปอนเซอร์ที่ต้องไปแข่งสนามต่างๆเพื่อเก็บคะแนนไปโอลิมปิกคือคุณแดงสุรังเป็นปีที่เข้ามาเป็นผู้จัดการนะครับและหาสปอนเซอร์ช่วยเหลือเธอและพาเธอไปไหว้วัดต่างๆเพื่อที่จะสร้างเสริมกำลังใจนะครับถ้าได้เหรียญในโอลิมปิกเหรียญทองตอนนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า ล้านบาทแล้วให้กำลังใจอแมนด้าและอีกกว่า สี่สิบ ชีวิตนักกีฬาไทยลุยศึกโอลิมปิกเกมสิงหาคมนี้ที่บราซิลนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขวันหยุดสุดสัปดาห์ Have a good weekend สวัสดีครับ